บัดนี้ ไอยะโกเจ้าเหงาหัวใจปานกล้วยเน่า บอกลูกอ่อนว่าเศร้าเศร้าเศร้าสากอนลูกหลาโกธาหายพอตน มีสองคนเท่านี้ แม่ตายจากลาลาย หักสุดอกสุดใจ แต่ลูกชายคนนี้ แม่บ่มีพ่อเพียรเลี้ยง บ่มีเสียงปล่อยดา แพงยิ่งกว่าหน่วยตา เอาชีวาพ่อเปลี่ยนได้ พลีให้เพื่อลูกตน แม้นสิจนพอทนสู้ บ่มีผู้สิพาหา เมียตายปาลาลาย ฝากแต่สายโนใจไว้
พ่อไปนำอีแม่แล้วล่ะข่อยว่า
คือบุญหลาย ลูกชายหลา พ่อเลี้ยงมาจนเป็นบ่าว เอาเมียมาอยู่สอนสิสั่งเฒ่าพ่อคิง
แม่น เจ้าเลี้ยงมาจนฮอดข่อยเป็นบ่าวนั่นแหละ แต่ข่อยได้เมียมานี่มีแต่ข่อยกับเมียละเลี้ยงเจ้าน่ะ
เมียว่าวิ่งเจ้าสิวิ่ง เมียบอกนางกะทำตาม เมียเป็นน้ำพ่อเป็นหมอนฟูกนอนสะเพียงนิ่ม
วันวาเลนไทน์แท้ๆ แทนที่สิได้ไปดินเนอร์กับเมีย มาผิดกันอยู่เฮียน
เมียเป็นลาวแทงทิ่ม พ่อเป็นเกาะกำบัง ฟังความเว้าของพ่อก่อน คำเอ่ พ่อเป็นผู้บอกสอน ให้ฮู้เหนือฮู้ใต้ เมียเจ้าได้เฮ็ดหยัง เจ้าคือฟังคักแท้ มาใจแปรไปทางเสีย เมียเป็นไฟเผาผลาญ พ่อบอกสอนบ่มีใด มีแต่ไปหาเล่น ฮอดยามเย็นจั่งโค้งอวย โอ้ โอ้ย พ่อนอนป่วยอยู่บ้าน เพิ่งพาได้บ่มี ซักเสื้อผ้าจั่งซี้กะแม่นพ่อทำเอง ทั้งถ้วยชามน้ำมาก่อนกะพ่อเป็นคนล้าง
ขาเป๋ๆ แขนลอยๆ นั่นติ คือสิล้างเป็น คือสิเฮ็ดได้ แถลงเว้าคักเนาะ
เจ้าสิฟังทางเมียแท้ ถามเบิ่งแม่เฮือนใกล้กัน เพิ่นฮู้ทั่ว เมียเจ้าเป็นคนชั่ว ใส่พ่อผัวเป็นขี้ข้า เวลาเจ้าบ่อยู่เฮือน เตือนสติให้ฮู้ ดูให้คักอย่าฟังตา มีพันยาเป็นงูพิษ คิดให้ดีเด้อเฒ่า พ่อนี่ไว้ชราเฒ่า สิเอาแฮงใส่ นอ คม
คมบ่คมข่อยก็เห็นกับตาละมื้อนี้ คำเว้าเจ้ามันบ่มีความหมายดอกข่อยเห็นกับตา
บุญหลายเอ้ยแต่ยืนนั่งพอกะลมมือสาวฟ้าลอฟ้า ฟังพ่อก่อนทอนาอย่าเฝ้าด่วนตัดสินคำเอ่ย
เมืองไม่เท่าบ่แม่นใส่งอนต่อเมียข่อยพุ่นติวังหัน
ลูกสิเป็นมนเทียนบาปหลายมหันตือ ไผผู้ถือ นอใจข้าใส่ว่าจะให้จมพระภูมิพ่อแม่ไทยไฟ สิไม่จีเผา ลูกพ่อ เออ
เอาให้บาดเนี่ย เป็นลูกผู้ชายนี่ ให้คักๆ จะแม่นบ่อายหมู่แปดเนาะ ผู้อยู่ทางเทิงไห้ผู้อยู่ทางใต้หัวขวัญบาดเนี่ยเอา
ผู้เฒ่าให้มันสิเป็นตาฮักว่าบ่แม่นเล็กน้อย
ลูกพ่อเอ้ยบ่แม่นพ่อ นี่เว้า สาบแสงบุตรหลัก พอสักนางแต่ทางดีสิปองทางให้หวนหู
กินอย่างน้ออยู่ทางใต้บ่เป็นตาแซ่บแท้น้อ
สิดู คนบ่แม่นดูแต่เพียงหน้าต้องเอาการเวลา มาพิสูจน์สิฮู้ค่า อย่าฟ้าวไห้ อย่าฟ้าวด่า ฟังความเมียเสียพ่อเลี้ยง คือคำเว้าเพิ่นว่ามา บ่แม่นพ่อนี่นาให้เข้าฝ่ายทางบิดา สร้างปัญญาเมียรักแต่ให้ต้องนอดูบ้าง เอนทางขวาเอียงทางซ้าย เป้าหมายบ่คงที่ ไผมาสับสอเว้าใจเจ้ากะเบี่ยงเบน บุญหลายเอ้
ใจขาดตายอีหลีนี่แม่เนาะ สิได้อยู่กับเมียสองคนมื้อนี้
บุญหลายเอ้ย ลูกพ่อเอ้ย ไผมาสับสอเว้าใจเจ้านั้นเบี่ยงเบน เขานั้นเป่าหูเลียน เห็นเหม็นเน่ากลายเป็นหอม ดอกยอมทำลายคนฮัก ย้อนว่าฟังคำหลอ คำสอพ่อพินลินเว้า ลมเข้าหูเจ้าอย่าเป ใจ น้อ ใจ ให้หนักแน่บาดมันสายแล้วสิแย่สิหลงโอเมื่อหลัง ให้เจ้าต้องเบิ่งบางหนักจากหมื่นพันกิโล มาคือเอาแต่ใจโต อย่างโง่งมนอปานนั้น อย่ามือยาวนอตาสัน ใหญ่เกิดโดนให้หัวงอกบาดควายหายจังเสียมาล้อมขอกพอบอกฟังพอบางอย่าเพมางอย่างเดียว เขียว เอ้ยน้อ เจ้าผู้เขียวน้อใบ ว่า พ่อนี่เลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ คอยดูแลเอาใจใส่แนวใดใดเจ้ากะหูตุลูลาพอคุณ
คันว่าข่อยบ่ดีก็หนี
เลี้ยงเอาบุญน้ำพอไว้เจ้าอย่าไล่ ผู้มีคุณเลี้ยงเอาบุญซ้ำตายขอลูกสายบุญลายไว้ บ่มีภัย พอกะมี แต่เพียงเจ้า เศร้า เศร้า ครั้ง ลูกพ่อเอ้ย เศร้าเศร้าคำ บุญหลายเท้า ให้ฟังก่อน บุญหลายเอ้ย โมโหแฮงให้ลดผ่อน ขออุทธรณ์ลูกไว้สายใจเจ้า อีพ่อคุณนั่นล่ะนะ ลูกคำเอ้ย เขียวเอ้ยเขียวใบว่า พ่อนี่เลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ คอยดูแลเอาใจใส่แนวใดๆ เจ้าก็ฮู้ตุลูลาพ่อคุณ เลี้ยงเอาบุญนำพ่อไว้ เจ้าอย่าไล่ผู้มีคุณ เลี้ยงเอาบุญซ้ำตาย ขอลูกชายบุญหลายไว้ บ่มีไผพ่อก็มีแต่เพียงเจ้า เซาเซาคำบุญหลายเท้าให้ฟังก่อน โมโหแฮงให้ลดผ่อน ขออุทธรณ์ลูกไว้ สายใจเจ้าอีพ่อคุณบุญหลายลูกหลา